สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำในคลิปศิลปะนะคะ ศิลปะสร้างสรรค์วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปทำอะไรนะ เดี๋ยวไปชมนิทานกันก่อนค่ะว่าในนิทานเขาทำอะไรกัน ไปกันเลยค่ะ
เรื่องบ้านต้นไม้ เป็นเรื่องราวของตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองที่คิดนำเศษไม้จากที่พ่อตัดต้นไม้ไปใช้ประโยชน์ต่อค่ะ คิดปุ๊บก็ชวนกันออกแบบบ้านหลังน้อย แล้วก็ช่วยกันสร้างอย่างตั้งใจเลย แต่เอ๊ะตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองเขาจะสร้างบ้านให้ใครกันนะ เราไปดูนิทานเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านต้นไม้ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องมองดูต้นไม้ พ่อตัดกิ่งก้านใบดกที่แผ่มาปรกรกทึบเกินไป พี่น้องลองคิดเล่นๆกิ่งก้านที่เห็นจะทำอะไร คิดปุ๊บตุ๊บปองวิ่งตือกระดาษในมือวาดไว้วาดไว้ พี่น้องลากลากวาดวาดรูปบนกระดาษบ้านเล็กหลังใหม่ บอกพ่อบอกแม่ทันทีจะสร้างบ้านนี้ไว้บนต้นไม้ พ่อจ๋าตัดกิ่งตัดก้านให้ลูกสร้างบ้านหลังนี้ได้ไหม ตัดกิ่งตัดก้านเป็นท่อนให้ลูกไว้ก่อนได้ไหมได้ไหม ยาวสัก2 คืบของพ่อก็พอก็พอก็ได้ก็ได้ พ่อแม่ถามลูกพร้อมกันสร้างบ้านหลังนั้นให้ใครให้ใคร ลูกลูกมุบมิบขยิบตาเป็นความลับจ้าลูกบอกไม่ได้ ทุกคนหัวเราะพร้อมกันอะถ้าอย่างนั้นรอดูต่อไป พี่น้องจัดแจงแบ่งงานเตรียมตัวสร้างบ้านไว้บนต้นไม้ เตรียมกาวเหนียวหนับหนึบหนึบดึงอึบดึงอึบไม่หลุดใช้ได้ พ่อแม่มานั่งข้างข้างช่วยหยิบจับบ้างลูกๆดีใจ วางไม้คู่กันสองท่อนเป็นคานไว้ก่อนพอดีใช้ได้ วางไม้เรียงกันเป็นแนวทากาวเป็นแถวยึดไว้ยึดไว้ ได้พื้นได้ฝาของบ้านครบทั้งสามด้านทำได้ทำได้ ด้านหน้าหักไม้ครึ่งท่อนทากาวไว้ก่อนทาไว้ทาไว้ กลายเป็นประตูทางเข้าอูว้าวอูว้าวทำได้ทำได้ ขวางไม้เรียงเรียงเป็นแนวทากาวเป็นแถวยึดไว้ยึดไว้ พ่อจ๋าลูกนั่งเอี้ยมเฟียมช่วยทำสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้ไหม พ่อแม่ช่วยกันทำงานได้หลังคาบ้านไฉไลไฉไล นำมาประกอบเป็นหลังสวยจังสวยจังได้บ้านหลังใหม่ ปล่อยไว้จนกาวยึดดีทีนี้ถึงตอนต่อไป พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยทียกบ้านหลังนี้วางบนต้นไม้ ผ่านไปเพียงไม่กี่วันนกน้อยพากันมาบ้านต้นไม้ ครอบครัวพ่อนกแม่นกพาลูกโผนผกจิบจับเสียงใส ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องดีใจดีใจ พ่อแม่กอดลูกยืนดูครอบครัวนกอยู่ในบ้านต้นไม้
ว้าว ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสร้างบ้านให้นกนั่นเอง มีการออกแบบบ้านให้มีประตูทางเข้า ทำหลังคาเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว บ้านนกเลยออกมาน่ารักมากๆเลยค่ะ เอาไว้วันหน้ากุ๋งกิ่งชวนน้องต้นกล้าทำบ้านต้นไม้บ้างดีกว่า ต้องสนุกแน่ๆเลย <laughs>
เป็นยังไงบ้างคะในนิทานเห็นไหมคะพี่ตุ๊กติ๊กกับพี่ตุ๊กปองเขาทำอะไรกันน่ะ ใช่แล้วเขาไปเอาเศษกิ่งไม้มา เพื่อที่จะประดิษฐ์บ้าน งานสร้างสรรค์ของเราวันนี้ก็คือเด็กๆหากิ่งไม้เศษกิ่งไม้ตามบ้านของเด็กๆได้เลยนะคะนำมาประดิษฐ์บ้านต้นไม้บ้านกิ่งไม้ของเราค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกับคุณครูน้ำเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
เอ๊ะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองเขาเอากิ่งไม้ไปทำอะไรนะ เด็กๆดูนิทานแล้วต้องบอกคำตอบครูน้ำได้แน่ๆ เอาคำตอบมาให้คุณครูน้ำหน่อยนะคะ
ค่ะเรามาดูอุปกรณ์ในการทำศิลปะสร้างสรรค์จากกิ่งไม้นะคะอุปกรณ์เราหาง่ายๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ มี กระดาษ A4 1 แผ่นค่ะ มีกิ่งไม้ค่ะ เด็กๆหาได้ที่บ้านของเด็กๆเลย กิ่งไม้ที่แห้งแล้วตายแล้วนะคะ แล้วก็นำมาหักเป็นท่อนๆค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกาวและก็พู่กันทากาวนะคะ เด็กๆจะใช้พู่กันหรือใช้เศษไม้ก็ได้นะคะ เอามาทาบนลงกระดาษ A4 ของเราค่ะ จะใช้กาวลาเท็กซ์หรือกาวน้ำก็ได้นะคะ เด็กๆขาเด็กๆขาได้ดูคลิปการสร้างบ้านจากกิ่งไม้ของคุณครูน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ นี่เลย ผลงานของคุณครูน้ำค่ะ หวังว่าผลงานของเด็กๆจะสวยเหมือนของคุณครูน้ำนะคะ เด็กๆสามารถเขียนชื่อบ้านของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าจะตั้งชื่อว่าบ้านอะไร ของคุณครูน้ำก็สร้างชื่อว่าบ้านกิ่งไม้ค่ะ สวยไหมคะเด็กๆคะแล้วคุณครูน้ำจะรอชมภาพ ถ่ายของเด็กๆนะคะ ผลงานของเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่มห้องของเรา แล้วเด็กๆส่งผลงานมาให้คุณครูน้ำได้ชมด้วยนะคะ คุณครูน้ำรอชมภาพของเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ